สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับสวัสดีครับเจอกันช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้วอีกแล้วนะครับอย่าลืมฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามทุกช่องทาง นะครับ นี่นะครับ เหรียญที่2นะครับกล่องจะเป็นแบบนี้รุ่นสุขใจ63นะครับ นี่ประมาณนี้ไล่แตงทองนะครับไล่แตงทอง2563เนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับเพื่อนๆครับ สำหรับท่านใดที่ปิดพระไปนะครับขออนุญาตจริงๆนะครับหลังจาก ตรุษจีนเจอกันนะครับหลังจากตรุษจีนเจอกันนะครับจะส่งของให้ นะครับกราบขอไปจริงๆนะครับ เรามาโชว์ตัวกันนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับ อยากให้เพื่อนๆเห็นนะครับจมูกโด่งๆไม่บี้นะครับจำเลขโค้ดกันเอาเองนะครับใครชอบเหรียญไหนนะครับ มีแค่ที่รีวิวนะครับนี่ให้เพื่อนๆดูนะครับเลข4หลักนะครับ5516นะครับ ดูกันชัดๆนะครับ5516นะครับ ใช่ไหมครับน่าจะใช่เนาะ โอเคนะครับ ผมจะ ปล่อยของนะครับแค่ที่ผมรีวิวนะครับ แค่ที่ผมรีวิวเท่านั้นนะครับและผมจะไม่ทักไปหาพี่ๆเพื่อนๆก่อน ย้ำนะครับผมจะไม่ทักไปหาพี่ๆเพื่อนๆก่อน นะครับนี่ จมูกโด่งๆโค้ดชัดๆเอาดูโค้ดกันก่อนนะครับนี่นะครับ นี่ครับพระสังกัจจายนะครับ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับมันจะมีรอตันรอไม่ตันแล้วก็บล็อกทองคำ ผมจะส่องให้ดูช้าๆ ท่านใดตาดีๆก็มาดูเอานะครับ นี่ ใครฟิตสกิตติ่งมานะครับแบ่งให้แล้วนะครับ350แบ่งให้แล้ว ท่านใดคิดว่ามีกำลังทรัพย์พอจะเก็บไว้บูชาได้ก็ยินดีนะครับ ถ้าไม่มีก็เก็บ นะครับนี่ ดูจมูกนะครับพระสังฆจาย ด้านหน้าแล้วนะครับเราไปด้านหลังเริ่มต้นตั้งแต่หัวนะครับหัว นี่หัวยันนะครับเลข1นะครับ1ภาษาไทย นี่นะครับ จะให้ดูซ้ายไปขวานะครับลงมาล่างนิดนึง นะครับ5516นะครับเพื่อนๆครับ นี่ บล็อกทองคำไม่ทองคำบล็อกรอตันรอไม่ตันนะครับก็ดูกันเอาเองชัดๆนะครับชัดๆนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไม่รู้จะเอาชัดขนาดนี้ขนาดไหนแล้วนะครับ นี่นะครับดูขอบตัดนะครับนี่ ขอบตัดสองข้างนี่ นี่นะครับชัดๆกันไปเลย ผมมีแค่ที่ผมรีวิวนะครับ เหรียญไหนที่ไม่ได้รีวิวนั่นคือผมไม่ปล่อยนะครับ ถึงรีวิวแล้วไม่บอกราคานั่นก็คือผมไม่ปล่อยนะครับไม่ปล่อยขายนะครับ ย้ำกันอีกทีนะครับ นี่นะครับชัดๆจมูกโด่งๆนะครับนี่ เห็นไหมครับโชว์ตัวอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อนๆครับ อย่าลืมนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามทุกช่องทางนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะมีรุ่นไหนอะไรยังไงแบ่งปันอีก สวัสดีครับเพื่อนๆครับ